นี่คือลูกชิ้นที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ
ชิ้นมีสี่ไม้เอ้ยมีสี่ลูก ซื้อ5 บาทได้สี่ลูก
ซื้อหนึ่งไม้แถมหนึ่งไม้พ่อมึงขโมยลูกชิ้นกูไปอีกแล้ว
ไม่พิมมึงเอาไม้อันนี้มาทำไมอันนี้ไม่ใช่ไม้เสียบลูกชิ้นได้ได้แต่ไม้เสียบลูกชิ้นเห็นไหม
ไม่ เอ้า
น่ะสีขาวใหญ่ๆ
แม่งไอ้นั่นมันเป็นทองเลยสัตว์
นั่นไม้
วิธีเราจะมาสอนวิธีการ
นี่ไม้ทองเขายกอย่างนี้
กิน ลูกชิ้นให้อร่อยนะครับ
นี่เขายกอย่างนี้
ผมจะไม่เปิดเผยหน้าแต่ผมจะได้ยินเสียงเคี้ยว
ชอบ
น้ำไหลเชียว
เอาหัวเนี่ย
ไม่กูไม่คืนแม่ง อร่อยจริงๆและลูกหนึ่งนะครับ โคตรอร่อยเลย เขาทำอะไรกันเนี่ยนะ สวัสดีครับ อร่อยเดียว
แหม่หมดแล้ว
ขอกับไม่มาพี่ เราก็จะเอา ไม้ชิ้นนี้ไปทิ้งนะครับ แล้วก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อย ผมพูดว่าไม่ได้เขาหาว่าผมเป็นบ้า